สวัสดีครับวันจันทร์ที่ 11 มีนาคมนี้นะครับผมกลับมาอยู่กับผมแอดทูในช่องทางของบอลสปอร์ตพูนะฮะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมอยากได้ทัศนะมากกว่านี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเป็นคู่ระหว่างเชลซีครับผมเจอทางด้านนิวคาสเซิลนะครับช่วงเวลาตี 3ตรงและสำหรับทัศนะคู่นี้นะครับผมนิวคาสเซิลนั้นฟอร์มการเล่นฟื้นตัวกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งด้วยการคว้าชัยมา 2 นัดซ้อนนะฮะและเชื่อว่าการออกไปเยือนในวันนี้พร้อมทำทุกทางนะครับผมเพื่อที่จะมีแต้มกลับออกมาล่ะครับประกอบกับเชลซีนะครับผมผลงานยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะฮะและการเจอกันกับทีมที่กลับมามั่นใจอีกครั้งแบบนี้นะครับคงจะไม่ง่ายนะครับที่จะหาจังหวะเข้าวินคู่นี้ฟันธงให้ทางด้านรองนิวคาสเซิลครับคู่ต่อไปครับผมในลาลิก้าสเปนนะฮะอัลเมเรียเจอทางด้านเซบีย่าช่วงเวลาตี 3เช่นกันครับและสำหรับทัศนะคู่นี้นะครับผมเซบีย่าทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับนะครับผมวัดได้จาก 5 นัดท้ายสะดุดเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับผมที่แพ้ไปนะฮะแม้ว่านัดนี้นะครับผมจะออกไปเยือนนะฮะแต่ทรงบอลแบบนี้นะครับผมและเจ้าบ้านเป็นอัลเมเรียนะฮะจึงมองว่าเซบีย่านั้นมีสิทธิ์ที่จะพิฆาตทางด้านอัลเมเรียได้ง่ายๆครับคู่นี้ฟันธงให้ทางด้านเซบีย่าครับและนี่ก็เป็นทัศนะที่ทาง S2 ได้ให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะฮะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมอยากได้ทัศนะมากกว่านี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ